สถานการณ์เริ่มเข้ามาสู่สี่นาทีแล้วนะคะว้าว เฮ้ยแกเปิดคิซซี่ได้คิซซี่เปิด ulti วิ่งหนีไปยังไงจะเก็บ kill ดีได้ไหมคะคีล่าเข้ามาคีล่าเข้ามาแล้วยังไงต่อคิซซี่ไม่รอดนะคะว้าว แล้วก็เป็นฝั่งยาวที่ไม่รอดเอาละค่ะทุกคนก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าซายุน่ะจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะชื่อกิจกรรมว่าเธอเล่นเราพากย์ซายุจำชื่อกิจกรรมตัวเองไม่ได้ <laughs> ซึ่งผู้ชนะนะคะก็จะได้รับคูปองไปคนละห้าสิบคูปองนะคะแต่ทีมแพ้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะซายุก็มีของรางวัลปลอบใจให้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เราจัดกิจกรรมกันแล้วนะเย้ ก็เดี๋ยวซายุจะเปิดห้องให้เข้ามานะคะทุกคนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าในตานี้นะคะจะเป็นใครที่เป็นฝ่ายชนะนะหนูต้องบอกไว้ก่อนนะว่าจะ stream snipe อ่ะหนูอนุญาตเพราะว่าหนูอ่ะไม่ได้ปิดตรงแผนที่ไว้เออแต่ว่าเมย์ก็ไม่ค่อยให้อยากทำนะเข้าใจปะแต่ว่าหนูห้ามคนดู stream ไม่ได้เพราะงั้นหนูก็เลยปลดอากาศไงใช่ปะมันไม่ได้ฟังดูดีขึ้นเลยอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนก็ต้องแข่งแบบนักกีฬานะคะทุกคนซายุน่ะจะชื่นชมจากหัวใจเลยเออดีมาก <laughs> อนุญาตให้มีการโกงอย่างเปิดเผย <laughs> ก็ซายุไม่สามารถห้ามทุกคนได้นี่นาช่วยไม่ได้นะเนาะไปเลย ในห้องนี้มีซายุเป็นคนดูคนเดียวก็พอแล้วนะคะเพื่อการการกดหยุดเกมนะคะซึ่งฝั่งที่ได้เลือกก่อนก็จะเป็นฝั่งสีฟ้านั่นเองนะคะเขาเลือกที่จะแบนเป็นไก่ย่างใช่ไหมคะซายุว่าไม่สามารถเรียกเคนได้จริงซายุว่าอ่านทีไรก็เป็นไก่เน่ไก่เน่ตลอดเลยนะคะส่วนฝั่งสีแดงก็เลือกที่จะแบนโยเอนะคะแม่สาวแรงจริงแรงจังไปนะคะแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็เลือกที่จะแบนซิปไปนะคะแล้วก็ฝั่งสีแดงก็เลือกที่จะแบนตัวละครใหม่ซึ่งหนูจำชื่อตัวละครนี้ก็ไม่ได้เลยสักนิดเลยค่ะ ต่อมานะคะฝั่งสีน้ำเงินก็เลือกที่จะหยิบมาเป็นเอลสุนะคะส่วนฝั่งสีแดงนะคะก็ได้หยิบลูกรัก จี เอ็ม มานะคะอย่างไวโอเลตนะคะรวมไปถึงคิริโตะเออนายต้องเร็วกว่านี้อีกนะเฮ้ยทีมนี้เขาก็ดูแบบว่าหยิบมาจริงจังเหมือนกันนะเนี่ยอืมฝั่งสีน้ำเงินก็เลือกที่จะหยิบเป็นรอเรียวมานะคะเอาจริงๆนี่รอเรียวยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะช่วงนี้คือซายุเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะคะแต่เห็นเขาบอกว่าถ้าลำเก่งๆลำตึงๆก็ฆ่ายากสุดๆไปเลยใช่ไหม offlane ก็เลือกที่จะหยิบฉีมานะคะสุดยอดไปเลยฝั่งสีแดงนะคะหยิบหยานมาทุกคนเฮ้ยทำไมฝั่งนั้นเขาดูแรงจังเลยอ่ะเลือกยากนะเนี่ย เลือกยากนะเนี่ยพวกนายทุกคนคือซายุอยากจะเป็นกรรมการที่ดีนะแต่คือแบบว่าทำยังไงดีให้ตัวเองไม่เอียงเอ็นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากที่สุด <laughs> ยากจังเลย มาที่ฝั่งสีน้ำเงินนะคะ ที่จะต้องเลือกที่จะแบนอีกตัวหนึ่งนะคะ แบนอะไรกันนะ แบนลุยนะคะ อืมส่วนฝั่งสีแดงนะคะ ก็แบนมูหลาดแล้วก็นาคอสไปนะคะทุกคน อืมทีนี้เหลือตัวแบนสุดท้ายแล้วนะคะ คุณเอฟเฟก จะแบนตัวอะไรนะ และเขาก็เลือกที่จะแบนเป็นซีเนียลไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ฝั่งสีแดงนะคะ จะได้เป็นฝ่ายที่เลือกก่อนนะคะ ในรอบนี้ แล้วก็ฝั่งสีแดงนะคะ เลือกที่จะหยิบคริสซี่มานะคะ ฝั่งสีน้ำเงินนะคะ เขาก็ได้ line up ทีมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง carry ก็จะเป็นเอลสูนะคะ mage เป็นลอเรียวนะคะ offlane เป็นฉีนะคะ support เป็นแกร็กนะคะ แล้วก็ป่านะคะเป็นคีร่านั่นเองนะคะ แล้วก็ line up ฝั่งสีแดงก็จะมี carry เป็นไวโอเลตคิริโตะเป็น offlane สินะ ส่วนหยานก็เป็นป่านะคะ มี mage เป็นคริซี่นะคะ support เหรอ support เป็นวันเดอร์วูแมนหรือเปล่านะคะ อืมก็ อุ๊ยไม่ตายเถอะสยุเลือกเชียร์ไม่ถูกเลยอะแต่ว่าสยุจะเลือกเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะคะ เพราะงั้นแล้วก็สยุอยากจะให้ทุกคนช่วยโหวตให้สยุทีนะคะ คิดว่าทีมสีน้ำเงินหรือฝั่งสีแดงจะเป็นฝ่ายชนะไปในเกมนี้นะคะเอาล่ะนะคะ เข้าแบบว่าสู่เกมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จับตาดูแชมป์เก่าของเราก่อนนะคะ ก็คือคุณอาร์เธอร์นั่นเองนะคะ เขาก็เลือกที่จะเดินไปเลนกลางนะคะ แต่เขาก็แบบว่าไม่รู้หรอกว่าตรงข้างหน้าเขามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ แก๊กดึงไปแล้วดึงไม่โดนนะคะ แล้ววันเดอร์วูแมนเข้ามายังไง โอ้โห อันนี้นะคะมีการทักทายกันเล็กน้อยที่เลนกลางนะครับ ซึ่งฝั่งข้างบนนะคะ ฝั่ง offlane ก็ยังเป็นการเคลียร์ creep กันปกติคิริโตะเข้าไปใส่โดนสี่ทีสวนนะคะ ยังไงครับ จะมีใครเก็บอะไรไปได้หรือเปล่านะ สุดท้ายชีก็เดินกลับไปนะคะ ทุกคนก็เป็นการทักทายกันเล็กน้อยในช่วงต้นเกมนะคะซายุจะกลับไปดูแชมป์เก่าของเราก่อนละกันนะคะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์ก็ยังทรงๆนะคะ ดูเหมือนว่าทางฝั่งป่านะคะ เริ่มที่จะฟาร์มเสร็จแล้ว แล้วเขาก็เริ่มไปกองกันที่เลนบนนะคะ เลนบนมีสามแล้วทุกคนเขามีการซุ่มมีการซุ่มนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ดูสถานการณ์ที่เลนล่างนะคะ แก๊กดึงไหมดึงเขาดึงไปแล้วนะคะเอลสูยังไงต่อนะคะ ไม่สามารถเก็บ kill ไปได้นะคะ อย่างว่าแหละนะคะ ทุกคนในช่วงต้นเกมนะคะ สถานการณ์มันก็ยังจะแบบว่า เป็นเรื่องของการฟาร์มเขาดึงกิซี่มาแล้วยังไงต่อกิซี่เปิด ulti แล้วก็หนีไปนะคะ ส่วนคีน่าก็เลือกที่จะเอามังกรไปนะคะ แล้วก็มังกรตัวแรกนะคะ ก็ตกเป็นฝั่งสีน้ำเงินไปนะคะ ทุกคนคิดว่าสถานการณ์ในเลนล่างเนี่ยอาจจะมีประเด็นเกิดขึ้นได้นะคะ ทุกคน แก๊กเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้วแล้วยังไงต่อ เฮ้ยเดินกลับมาแล้ว ยังไงจะมี kill เกิดขึ้นไหม และ first blood ก็ตกเป็นของฝั่งสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ว้าว แต่พี่ยานของเราก็เดินเข้ามาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็เปื่อยๆแล้วทุกคน ฝั่งป่าก็เริ่มฟาร์ม ฝั่งนั้นก็ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ ทุกคน คีซี่ยกแก๊กไปแล้วแล้วก็เก็บ kill ไปได้นะคะ ว้าว สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ทางฝั่งช่องแชทนะคะ ตอนนี้นะคะผลโหวตนะคะ มีคนเชียร์สีน้ำเงินนะคะ สูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะ ส่วนฝั่งสีแดง อัตราชนะอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตนะคะซายุขอยุติผลโหวตเลยนะกันนะคะ ทุกคนสถานการณ์เริ่มเข้ามาสู่ สี่ นาทีแล้วนะคะ ว้าว เฮ้ย แก๊กเปิดคิซซี่ได้ คิซซี่เปิด ulti วิ่งหนีไป ยังไงจะเก็บ kill ดีได้ไหมคะ คีล่าเข้ามา คีล่าเข้ามาแล้วยังไงต่อ คิซซี่ไม่รอดนะคะ ว้าว แล้วก็เป็นฝั่งยานที่ไม่รอดไปด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ไวโอก็เข้ามา แต่ก็ไม่สามารถที่จะ kill ใครไปได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะไวโอนายทำดีที่สุดแล้วล่ะ อืมเอาล่ะเลนล่างก็เป็นเหมือนเดิมนะเฮ้ยแก๊กดึงไวโอมา โห แต่น่าเสียดายนะคะ ที่ไม่สามารถเก็บ kill ไวโอไปได้นะคะ คิริโตะจะยังไงกับฉีครับ เขากระโดดเข้าไปแล้วนะคะแต่ก็มาเป็นฝั่งสีแดงที่เสียป้อมไปนะคะ เนื่องจากที่ว่าคิริโตะนายต้องเร็วกว่านี้นะคิริโตะ คิริโตะโดนอัดมุมไปแล้วแถมคีโร่ยังเข้าไปสวนอีก โอ้โห น่าสงสารจังเลยอะคิริโตะคุง คิริโตะไม่เป็นไรนะ และดูเหมือนว่าฝั่งสีน้ำเงินนะคะ เริ่มที่จะแบบว่าเอา Dark Slayer ไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะโหสถานการณ์ Dark Slayer เขาก็นำไปแล้ว มังกรเขาก็นำไปแล้วนะครับเนี่ยเลนกลางดูเหมือนว่าจะมีประเด็นนะครับ ฉีเข้าไปเอาป้อมแต่ว่าทางฝั่งสีแดงก็ห่วงซะด้วยสิไม่สามารถเอาป้อมไปได้นะคะแต่ว่าในระหว่างที่สยุกจับตาดูเลนกลางนะคะ เลนล่างก็ป้อมแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ดูเหมือนว่าคีฟกับหน้าไม้จูเกอร์จะชนกันนะคะ เนี่ย เนี่ย สนใจข้างบนแป๊บเดียวเลนล่างเขาก็มีประเด็นเลยนะคะ ไม่เลนล่างสิต้องเลนกลางนะคะ เลนกลางก็มีประเด็น คิริโตะเข้ามากลางวงคิริโตะ ไม่ใช่คิริโตะนะคะ ทุกคนขออภัยนะหยานเข้ามากลางวงนะคะ ทุกคนซายุขอโทษนะ เมื่อกี้พากผิด <laughs> เอาล่ะ เฮ้ยช็อตนี้มันเท่มากอะ โดนลงไปแล้ววันเดอร์โมเมนต์ของหนูไม่นะ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆนะคะ เฮ้ยไม่เงียบแล้วแก๊กดึงดึงคิริโตะก็ตีสวนยังไงต่อ คิซี่จะตายไหมคิซี่ โหเอลสูเขาก็ยังซูมไม่พักนะคะ ยิงอย่างแม่นนะคะเนี่ยเราเป็นฝั่งสีแดงนะคะที่เสียป้อมกลางไปแล้วนะคะ บาแหลกที่สองจะแตกไหมวันเดอร์โวแมนกระชา เข้ามาแล้วยังไง แกของฝั่งตรงข้ามนะคะถึงคราวที่ต้องทิ้งชีวิตไว้หน้าป้อมสองนี่แหละแต่ป้อมบนเขาก็ไปเอากันที่เรียบร้อยยานเข้าไปเข้าไปเปิดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคนซายุขอโทษนะเขาหนีไปได้อะทุกคนเมื่อกี้ถ้ามีบวกต่อนี่นะน่าจะสนุกมากๆเลยสำหรับซายุนะ <laughs> เอาล่ะดูเหมือนว่าจะมีตี้นะคะเดินลงมาที่เลนล่างแล้วนะคะจะยังไงครับหยานจะต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่หรือเปล่าหยานพยายามหนีอย่างสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถหนีไปได้นะคะและทีมแดงก็มาซ้อนเพื่อนไม่ทันนะคะโอ้ถึงแม้จะน่าเสียดายแต่ว่าเลนบนดูเหมือนจะมีประเด็นคิริโตะกับชีจะเกิดกันอีกแล้วแต่ดูเหมือนว่าคิริโตะเลือดได้ปิมมากเลือดได้ปิมมากแต่ว่าคิริโตะใดก็ไม่สามารถเอาชนะได้ตัวเป็นฝั่งสีแดงที่เก็บคิวฉีเพื่อเป็นการแก้แค้นคืนนะคะทุกคนดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มมีการปาร์ตี้แย่งป่ากันแล้วนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าดูเหมือนสภาพการเงินอย่างเงี้ยจะแบบว่าไม่ค่อยสู้ดีเขามาแย่งกันเคลียร์ creep เลนกลางด้วยว้าว แกก็ทำทรงดึงๆนะคะทุกคนอืมแบบว่าอันนี้เขาเรียกว่าดึงขู่นะคะไม่ให้ศัตรูอย่างเงี้ยจะออกมาจริงไหมโดนดึงนะอย่างเงี้ยใช่ปะดึงขู่ดึงขู่ในตำนานใช่ปะ ดูเหมือนว่าฝั่งข้างบนจะมีประเด็นนะครับคีด้ากับยานนะครับเขาเข้าไปยังไงโอ้โหแต่เป็นการเข้าไปเพื่อเอาชีสไปทิ้ง <laughs> โหสถานการณ์ฝั่งสีน้ำเงินป้อมยังไม่แตกสักป้อมเลยนะเนี่ยเกินไปมากๆเลยนะ เอาล่ะ คิริโตะนายไม่รอดแล้วล่ะคิริโตะ เอาล่ะส่วนฝั่งชีนะคะก็เริ่มที่จะไปขโมย buff ของฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งตรงข้ามก็ได้แต่ทำมองตาปิบๆนะไม่กล้าเข้าไปเอานะคะทุกคนแล้วก็คีล่าก็เก็บ Dark Slayer ให้ทีไปอีกแล้วนะคะว้าวแต่ดูเหมือนว่าฝั่งสีแดงเริ่มจะไม่ยอมแพ้นะคะในขณะที่เพื่อนเริ่มบวกกันที่เลนกลางมีคนไปทำ Mission Impossible แทแดมแทแดมแถมแถมด้านล่างนะคะ <laughs> นายยืนรออย่างนั้นนายเขาเขาคงไม่รู้หรอกมั้ง ยังไงเพื่อป้อมคิริโตะ ไม่นะเอาล่ะทุกคนซายุคิดว่ามันอาจจะเป็นอาถรรพ์ที่ซายุจับตามองใครแล้วคนนั้นจะตุยนะคะทุกคนเพราะงั้นซายุจะมาจับตามองแกร็กแล้วกันนะคะแกร็กดึงคิซี่ได้อีกแล้วแต่ทุกครั้งที่นายดึงเพื่อนนายไม่ตามเลยนะแกนายนี่ก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะแก๊กเดินเข้ามาในพุ่มเดินเข้ามาในพุ่มเจอกับวันเดอร์วูแมนรอเลี้ยวก็เข้าไปแล้วยังไงต่อแก๊กดึงกลับมาได้โอ้โห สถานการณ์บวกกันอย่างตึงๆแล้วยังไงต่อโอ้โห มันไม่สามารถที่จะพากได้จริงๆนะคะทุกคนเหตุการณ์การเสียชีวิตของทุกคนมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคิริโตะคิริโตะยังไงเพื่อนคิริโตะคิริโตะนายนายตัวคนเดียวแต่นาย ต้องเผชิญสามมหาเทพที่แข็งแกร่งอย่างนี้ เกลิต้านายยังไม่ทันกระโดดนายก็ตายไปแล้ว แล้วก็เป็นฝั่งสีน้ำเงินนะคะ ที่เก็บคิวไปได้นะคะ ทุกคน เกมนี้จัดได้ว่าเป็นสุดยอดเกมของซายุเลยนะคะ ทุกคนซายุเนี่ยเชียร์อย่างซื่อตรงยุติธรรมสุดๆ ไม่ได้เอียงเอ็นเชียร์ฝั่งไหนเป็นพิเศษเลย ไม่มีเลยนะคะ ในฐานะของกรรมการและนักพากย์ทางซายุแล้วเนี่ยซายุบอกว่าเชียร์ด้วยใจที่เป็นกลางสุดๆนะคะ อืมเอาล่ะนะคะ ทุกคนตานี้นะคะ ฝั่งที่ชนะก็เป็นฝั่งสีน้ำเงินนะ ซึ่งจะมีคุณแอม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณชีนะคะเป็น เอ็ม วี พี ไปละเย้ แล้วก็มีคุณเลสซีนะคะคุณเอฟเฟกเกียรติคุณนะ คุณอายานามิแล้วก็คุณอาร์เธอร์แชมป์เก่าของเรานั่นเองนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนที่สามารถรักษาแชมป์ของตัวเองไปได้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งสีแดงก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ stream ROV ทุกๆวันศุกร์นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย